อยากจะขอเดินไปเซิร์ฟความเห็นน้องๆหน่อยดีกว่านะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการคลายเหงาคลายเครียดยังไงบ้าง
ค่ะ งั้นเดี๋ยวส่งพี่ภูมิลงไปสำรวจหัวใจน้องๆกองเชียร์เลยค่ะ
พี่ขอโทษแต่หนีไม่รอดแล้วล่ะ ชื่ออะไรครับ
กัปตันครับ
กัปตันกัปตัน กัปตันนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่คว่ำนะครับ มีผิวค้ำครับ เป็นคนขี้เหงาไหมครับ
เหงาครับ
ขี้เหงานะ แล้วเวลาเราเหงาเนี่ยเราคิดว่าอะไรคลายเหงาได้ดีกว่ากันโทรหาเพื่อนหรือว่าเฮ้ยออกไปเที่ยวเลยดีกว่า
ออกไปเที่ยวครับ
ออกไปเที่ยวเลยครับ ทำไมถึงคิดว่าดีกว่าครับ
มันเร้ากว่าครับ
อย่างกัปตันนี่เที่ยวที่ไหนบ้างครับที่มันเล้าๆเนี่ยครับ
ตลาดครับ ตลาดครับ
ตลาดนี้มันเล้ายังไงครับกัปตัน สมมติว่าเรามีเราชอบผู้หญิงคนหนึ่งนะ
ครับ
แล้วเราแบบเหงาเรารู้เขาเหงาเงี้ยเราคิดว่าชวนเขาไปที่ไหนดีครับ
สยามครับ
โอ้ ไม่ชวนไปเที่ยวตลาดแล้วเนาะ
เบื่อแล้วครับ
เรามีวิธีการคลายเหงายังไงบ้างครับ
ไปเที่ยวดีกว่าครับ
ไม่ดีกว่าการโทรศัพท์ครับ
เพราะว่าไปเที่ยว มันได้เจอคนมากหน้าหลายตา
อ๋อ
โทรศัพท์ไม่เห็นคน
ไม่
ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้า
เราอยากจะเจอตัวเป็นๆมากกว่า
ครับ
ตัวเราครับมีวิธีการคลายเครียดยังไงบ้าง
อ๋อจะไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยวเหมือนกันทำไมครับ
ครับมันสบายสบายชิวๆครับ
เหรอ สมัยนี้คุยโทรศัพท์บ่อยไหม
ก็บ่อยครับว่าตอนไปเที่ยวก็เอาโทรศัพท์ไปด้วยครับ
อ๋อ ในฐานะเป็นเป็นสาวสวยนะคะ สำหรับเวลาสาวๆเนี่ยเวลาเราอยู่บ้านเหงาๆเนี่ยนะ เราแค่แบบว่าโทรคุยกับเพื่อนๆเราคนเราชอบ ก็ happy แล้วหรือว่าเราต้องออกไปเที่ยวไปเจอผู้คนข้างนอก
โทรศัพท์
มันไม่น่าเบื่อฮะ
ระบบ สามจี
คนมีตังค์ ไม่เหมือนน้องบิ๊กไบค์นั่น แล้วในอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้ก็มีโปรแกรมเยอะแยะสามารถที่แบบ live chat กันได้ใช่ไหมคะโอ้ Camfrog เวรกรรม เพราะฉะนั้นมันสำหรับเราแล้วมันไม่จำเป็นต้องออกไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค
ไร้สาระมากออกไปเที่ยว
โอ้
รักคืออะไร